สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner ครับ วันนี้มีตัวใหม่ที่ dealer เสนอมาอีกแล้วนะครับผม เราก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับว่าตัวนี้คืนทุนเป็นยังไงนะครับ อาจจะคืนทุนเร็วกว่า L3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นเครื่องนี้ครับ เป็น DR3 นะครับ รายได้มันเพิ่งพุ่งขึ้นมาเลยนะครับผม เมื่อวันที่เนี่ยครับ วันที่ 23 นะครับ รายได้เนี่ยพุ่งขึ้นสู่ 20 กว่าดอลลาร์ต่อวันนะครับ หรือประมาณ 600 กว่าบาทต่อวันนะครับ แต่ราคาเครื่องไม่สูงมากนะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 41,900 บาทนะครับผมเปิดตัวที่ราคานี้นะครับ แล้วก็รายได้ต่อเดือนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 636.34 นะครับคูณ32 เดือนละ 20,000 บาทนะครับผม โอ้โห เอาเรื่องนะ รายได้เอาเรื่องเลยนะครับ เดือนละ 20,000 เลยนะครับ ค่าไฟนะครับ ค่าไฟเท่าไหร่ ค่าไฟเราเอา 121 บาทนะครับ จุด82 คูณ 32 นะครับ ค่าไฟตกเดือนละประมาณ 4,000 นะครับ 3,900 นะครับ 4,000 นะครับ กำไรต่อเดือนเนี่ยก็จะเหลือที่ หักค่าไฟนะครับ อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับผม ประมาณ 16,500 บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ คืนทุนกี่เดือนคืนทุนนะครับ เราก็เอานี่นะครับ หารด้วย 2.5 เดือนคืนทุนนะครับ มาแรงกว่า L3 อีกนะครับ ตัวนี้แต่ขุดได้เหรียญเดียวนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนขุดกันนะ ตัวนี้เป็นขุด DCR แต่ว่าตัวนี้ก็มีรุ่นอื่นๆนะครับที่ออกมานะครับ ในการขุดเหรียญ DCR ก็พอสมควรแล้ว ก็ถือว่า แรงขุดเดิมก็ไม่ได้น้อยนะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับ ก็รายได้ดีเลยนะครับ คืนทุนเร็วกว่า L3 นะครับ โอ้โห สุดจริงตัวนี้นะครับ รายวันนะครับ เท่าไหร่เอ่ย รายวันก็ตกวันละ 678 บาทนะครับ ต่อวันนะครับผม ก็ตัวนี้ กินไฟอยู่ที่ 1,410 วัตต์นะ โดยที่เราเคยใช้อยู่ก็เนี่ยครับ ประมาณ 3,900 เนี่ย ค่อนข้างตรงนะครับ ค่าไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขุดเหรียญ DCR ก็สามารถ ไปหา Exchange ของ DCR ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู DCR Exchange ขุดอันนี้ก็อาจจะต้องมี 2 อย่างนะครับ คือขุดผ่าน ViBTC หรือขุดเข้า Exchange อื่นก่อนนะ เพราะว่าในตัวของ Exchange ของไทยยังไม่มี DCR นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ DCR มันราคาขึ้นมานะครับทำให้รายได้มันพุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ Market มีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันก็ Market ก็จะมี Binance นะครับ Huobi แล้วก็ Bittrex นะครับ แล้วก็ Poloniex นะครับ ที่ดังๆ ก็ประมาณนี้ KuCoin นะครับ ก็สามารถเอาไปขายที่นั่นได้ หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือขุดเข้า ViBTC นะครับ แล้ว ViBTC เนี่ย จะสามารถ Exchange ได้นะครับ เดี๋ยว DCR แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ โอเค ขอโทษด้วยนะครับ ใน Exchange ใน DCR ไม่มีใน Bitkub นะครับใน ViBTC นะครับผม ก็จะต้องเป็นที่พูอื่นนะครับ ก็เราก็มาดูนะครับว่าพูไหนได้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ DCR นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใช้ตัว Pool State นะครับ หาว่ามันขุดพูไหนได้บ้างนะครับ ก็เราไปที่เดี๋ยวดู tool ของเราก่อนนะครับ Mining Pool State นะครับ แล้วเราก็มาที่เหรียญ DCR นะครับ นี่ ก็ DCR ขุดพูไหนได้บ้าง ก็ที่เยอะสุดตอนนี้ก็จะเป็น Pool In นะครับ ก็ไปขุด Pool In นะครับ เข้าไปที่ตัวของ Binance นะครับ แล้วก็ Exchange Binance ก็สมัครใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ Exchange มาเป็นตัวของ Bitkub ได้นะครับ ก็คือโอนมาเป็น Bitcoin ก็ได้ ETH ก็ได้ ZEC หรือเหรียญที่มีใน Bitkub นะครับ เป็น Dogecoin ก็ได้นะครับ โอน Dog น่าจะถูกสุดนะครับ แล้วก็ BCH ก็ได้นะครับ ก็ขุดได้ 2 ที่นะฮะที่นิยมก็มี F2 Pool กับ Pool In นะครับ นี่ก็ F2Pool ก็มาดูDCR นะครับ ก็เขาก็จะมีแนะนำอยู่ว่า ให้ใช้ ตัวของ address ตัวนี้นะครับ มาใส่เครื่องครับผม ก็สมัคร ตัวของ F2Pool แล้วก็ใส่เครื่องได้นะครับ วันนี้ก็เป็นเครื่องที่dealer เสนอมาแล้วเห็นว่ารายได้ค่อนข้างดีก็เลยมา ชี้แจงเพื่อนๆนะครับ มีเครื่องไหนที่ รายได้พุ่งรายได้ดีนะครับ แล้วก็ราคาถูกเราก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ของเราด้วยนะครับผมก็ Home Miner นะครับ ยังไงก็ยินดีให้บริการเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ จะออกคลิปนะครับ แนะนำเครื่องมาเรื่อยๆนะครับ เราก็วันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ